สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ คลิปนี้พี่อ้อยจะมา คุยถึง ทุ่งมะขามหย่อม นะคะ ทุ่งมะขามหย่อม คือหลายๆคนอาจจะรู้มาแล้วเนาะ เรื่องประวัติของทุ่งมะขามหย่อม ความเป็นมานะคะ ในการสู้รบพุ่งรบอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่พี่อ้อยไม่ได้มาเล่าถึงตรงนั้น ที่พี่อ้อยจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ เมื่อเร็วๆนี้ <coughs> เมื่อเร็วๆนี้ก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดนะคะ ก็อ่าประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบกว่าปีแล้ว สิบกว่าปีแล้ว คือตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นอ่าประวัติของพระสุพรรณกัลยานะคะ เริ่มกลับมา อ่า ให้ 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 ให้เราได้ศึกษากันเนาะ ได้เรียนรู้กันว่า สมเด็จพระนเรศวรท่านมีพระพี่นางนะคะ ชื่อพระสุพรรณกัลยาเนาะ แล้วก็ มีทหารจากกรุงเทพ เขาไปทำพิธีบวงสรวง ตอนนั้นพี่อ้อยไม่แน่ใจว่าไปบวงสรวงเพื่อจะสร้างหนัง เรื่องสมเด็จพระนเรศวรหรือเปล่า พี่อ้อยไม่แน่ใจ เพราะว่า หลายมันสิบกว่าปีแล้วเนาะ สิบกว่าปีแล้ว มันไม่ใช่ ไม่ใช่เพิ่งเกิด แต่ที่รู้ๆก็คือมีการปลุกเสก เดี๋ยวพี่อ้อย เอามาทำปกให้เนาะ อ่า ถ้า ถ้าหาเจอนะ ก็อยู่ในตู้เนี่ยแหละ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวพี่อ้อยต้องไปดูก่อน อ่า ปลุกเสกเหรียญ สมเด็จพระนเรศวร อ่า ที่ท่านเทน้ำเนาะ ในระหว่างที่ปลุกเสกตอนนั้นเป็นเวลา ประมาณ บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงนะคะ ที่เป็นเลิก เลิกงามยามดีของเขาเนาะ ก็ เขาบอกว่าคนมามืดฟ้ามัวดินเลย แต่ แดดร้อนมากๆ แต่ในระหว่างที่พอพระเริ่มสวดเริ่มทำพิธีบวงสรวง ขณะนั้นนะ พี่อ้อยก็เห็นอยู่เนาะ เพราะว่าบ้านจะอยู่ไม่ไกลมาก เห็นอยู่ว่าตอนนั้นน่ะทำไมแบบ ฟ้ามามืด น้อง น้องสะใภ้พี่อ้อยเนาะ น้องสะใภ้พี่อ้อยเขา เขา เขาจะเป็นคนที่แบบชอบเข้าพระหาพระอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาอยู่หน้า หน้าวังเนาะ เขาก็ทำร้านที่พี่อ้อยเคยบอกว่าเป็นร้านกุญแจอะไรประมาณนั้น เขาก็ได้พระมาให้พี่อ้อยเขาบอกพี่อ้อยพี่อ้อยเก็บบูชาไว้ดีๆเลยนะพี่ พระเนี่ยไม่ใช่ได้มาง่ายๆหนูนะหืมถ้าถ้าไม่รู้จักกับพวกพวกพี่พี่ผู้ใหญ่ก็คงจะไม่ได้มาอะไรประมาณนั้น พี่อ้อยก็โอเคก็สาธุก็ขอบคุณมากๆที่เอามาเผื่อ พี่อ้อยได้มา รู้สึกว่าจะสามองค์ สามองค์เนาะได้มาสามองค์เพราะว่าพี่อ้อยมีลูกสองคนนะคะก็เขาให้พี่อ้อยแล้วให้ลูกสองคน ก็ได้มาสามองค์ เป็น เป็นอ่าเป็นสองหน้าเป็นเหรียญสองหน้าเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรแล้วอีกรูปหนึ่งก็เป็นรูปที่หลังน้ำนะเป็นรูปนั้น คือคิดว่า อยุธยายังไงยังไง ถ้าเกิด เหตุการณ์แบบนี้ ก็ถือว่า เบื้องบนรับรู้ สมเด็จพระนเรศวรท่านรับรู้ ท่านถึงได้แบบ ประมาณนั้นเนาะ เอาตามความเชื่อเนาะพี่พี่อ้อยก็ไม่ได้บังคับใครนะคะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของส่วนตัวจริงๆส่วนบุคคลจริงๆ ก็ ดูคลิปพี่อ้อยแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วก็ คิดคิดตาม ว่ามันเป็นไปได้ไหม ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่พี่อ้อยพูดมา อาจจะมีขำๆมั่งสนุกมั่งปนเปกันไป นะคะแต่แต่ละเรื่องที่พี่อ้อยเล่าก็เป็น เรื่องที่พี่อ้อยไม่เคยแต่งขึ้นมา เป็นเรื่องที่เจอเองบ้าง น้องบ้าง หลานบ้างลูกบ้างนะคะ พอหลังจากผ่านพิธีนั้นไป ฝนตก ฝนตกเลยเขาบอกฝนเทแบบ มาครั้งแรกเนี่ยฟ้าสว่างมาก หลังจากพอพอเริ่มทำลงมือทำพิธีพระเริ่มสวดเริ่มอะไรเขาบอกตอนหลังน้ำไฟดับแล้วก็ ฝนเทเลยฝนเทลงมา เขาก็บอกว่า เหรียญเนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากๆให้พี่อ้อยเก็บไว้ดีๆก็ทุกวันนี้ก็ยังเก็บรักษาอยู่ นะคะ แล้วพิธีที่ทำตอนนั้นก็คือทำที่ ทุ่งมะขามหย่อม ซึ่งติดติดอยู่กับอ่า ใกล้ๆอยู่กับลาน ที่ตั้งองค์สมเด็จท่านเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยอะธรรมดาแล้วสมัยก่อนเนี่ยพี่อ้อยอยู่บ้านใช่ไหม พี่อ้อยก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว ที่พี่อ้อยบอกว่าพี่อ้อยขับ ไปอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนู่นนี่นั่น พี่อ้อยจะต้องวิ่งทางเนี้ยผ่านตรงเนี้ยถ้ามีเวลาพี่อ้อยก็จะแวะเข้าไปไหว้ ถ้าไม่มีเวลาพี่อ้อยก็บีบแตรแล้วก็ผ่านไป ก็คือ นับถือท่านเหมือนเป็นบรรพบุรุษ นะคะ หลายๆคนถ้าได้ไปอยุธยาก็แวะเข้าไปกราบไหว้ได้นะคะแวะเข้าไปกราบไหว้ได้ ตรงนั้นจะมีภูเขาทองเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ายังให้ขึ้นหรือเปล่าเนาะสมัยพี่อ้อยเป็นวัยรุ่นหรือสมัยเด็กพี่อ้อยไปไปบ่อยตรงนั้นเตี่ยจะพาไปแม่จะพาไป แม้กระทั่งบางทีเวลาน้ำหลากมาจากสุพรรณบุรีเนาะ ตรงนั้นน่ะจะน้ำไหลน้ำใส มากๆเลยก็จะไปแม่ก็จะพาไปเล่นน้ำไปอะไรแถวนั้น ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าพี่อ้อยหาเหรียญเจอพี่อ้อยจะเอามา ถ่ายรูปมาขึ้น ปกให้นะคะ จะหา ต้องหาเนาะ <laughs> ต้องหาเดี๋ยวพี่ต้องหาเพราะว่าหลายๆครั้งเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่อ้อยย้ายบ้าน ย้ายบ่อย ของก็เลยแบบ เก็บไปเก็บมาเก็บไปเก็บมาแต่ไม่หายนะคะแต่หาไม่เจอ เดี๋ยวพี่อ้อยจะพยายามหาให้เจอเนาะพี่อ้อยจะเอามาขึ้นปกไว้ให้ ก็ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยลืมเลือน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเรา หรือในบ้านเมืองของเรา นะคะ ก็ยังอยู่ในใจเราตลอดเวลาเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร พี่อ้อยก็จะคุยเรื่องทุ่งมะขามหย่อมเนาะ ถึงเรื่องการบวงสรวง บวงสรวงสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ